สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Help Me ใครมีเราพร้อม Help SCB Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
คออย่างที่พี่มนต์สิทธิ์ทำเนี่ยไม่ค่อยมีนักร้องคนไหนทำได้น้อยมากๆเราฝึกยังไงฮะหรือว่ามันเป็นของมันเองเลย
อืม
คือสมัยนั้นนี่คือในห้างบอกว่า มนต์สิทธิ์เราอย่าเอาของ อย่าเลียนเสียง คนอื่นนะ
คือตอนนั้นเราก็เหมือนก๊อปปี้โชว์
ใช่ไปร้อง
คือไปประกวดของใครก็ทำเสียงคนนั้น
เชื่อไหมถ้าพี่ไม่ดังเนี่ยถ้าพี่ไม่เป็นมนต์สิทธิ์นะพี่จะต้องเป็นก๊อปปี้โชว์แน่ๆแน่ๆอ่ะอย่างติ๊กชิโร่อย่างนี้ ใกล้ถึงเวลา วันที่เธอหวัง
เย็นแม่บานเย็น
โอ้ยพอแล้ว
เอื้อน
คือไม่ใช่แค่เสียงเหมือน
เออ
จริตอะไรทุกอย่างมันไปหมดเลย
ใช่คือเราเคยดู music ของแต่ละคนบางคนก็จิกกล้องจนกล้องจะแตกก็มี
ฮะ ก็อย่างนี้แหละพี่มนต์สิทธิ์คนเขาถึงเมาส์กันต่างๆนานาว่าเป็นหรือเปล่า
เยอะ เห็นไหมล่ะส่วนมากจะแต่งหน้าจะเจอช่างแต่งหน้าประเภท
เงี้ย
เอ
สอง
เออ
บางทีก็ไปถ่ายรายการกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์บ้าง
อ
ฮะฮะ
แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะไม่ได้เป็นหรอกบางทีอาจารย์ยิ่งศักดิ์โอ๊ยตายแล้วเซนเป็นไงม้า
แล วทำเสียงแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ไหมอ่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ใช่กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งอะไรประมาณนี้ คืออาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาก็จะเป็นเหมือนเราก็ดันไปจำ
เออ
จำ character ได
ที่ตลกขบขัน
ใช่ไหมฮะ
้เออ
character ของเขาเนี่ยตลกขบขันแล้วเอามาเล่นมาอะไรมันก็เลยเป็นสนุกไงปกตินะออนแอนมาตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟแล้ว
อ๋อคือเป็นแบบนักร้องที่ครบเครื่องแล้วก็สามารถก๊อปปี้คนแบบได้เยอะมากๆผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยน้องทิพย์ก็อยากจะรู้คือคนนี้เขาอยู่ยั้งยืนยงในวงการ
จริง
ไม่เคยมีช่วงเวลาที่มนต์สิทธิ์คำสร้อยตกกระป๋องมนต์สิทธิ์คำสร้อยอยู่อย่างยาวนานแล้วชื่อเสียงโด่งดังมาโดยตลอดคือความสามารถเนี่ยเราไม่เถียงรูปร่างหน้าตาดูดีขึ้นนะฮะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณอย่างแรง
ขวัญ เป็นขวัญใจของแม่ยกแต่ผมเชื่อว่าต้องมีสายมู ที่ต้องมีเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามที่ทำให้เราอยู่ยั้งยืนยงขนาดนี้
ส่วนมากก็มีอยู่มีพญานาคที่เรานับถือก็คือสาเหตุที่นับถือเพราะว่าเราเป็นลูกแม่น้ำโขงเหมือนเคนโดล่ะ
ฮะ ฮะ ครับ
ลูกแม่น้ำโขงเราก็มีพญานาคริมแม่น้ำโขงเราก็ ใครว่าพญานาคไม่มีจริงแต่พี่ว่ามีจริง
อ่า
เพราะว่าในแม่น้ำโขงนี่พี่สมัยพี่เป็นเด็กเสิร์ฟพี่เคยเห็นแล้ว แต่ไม่อยากจะพูดเนี่ยเขาจะเขามันไม่เชื่อ ถ้ามีกล้องแบบสมัยนั้นพี่ถ่ายได้แล้วล่ะ
ครับ
แต่กลัวพูดไปเขาไม่เชื่อหรอก
เออไม่เป็นไรพี่
เพราะพี่เคยเห็นแล้ว
เรื่องแบบเนี้ย
อืม
หนูเชื่อ แล้วหนูเนี่ยเชื่อไปถึงเรื่องอื่นอีกนะ ตอนนี้คนเนี่ยเชื่อพี่มากที่สุดเนี่ยคือไอ้พวกอะไรคือเขาเรียกว่าพี่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณทางด้านของคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
เออ
อ๋ออันนั้นก็คือพี่เป็นคนที่ว่าชอบตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่แล้ว
เออ
ฮะ
ลอตเตอรี่ตั้งแต่มีลอตเตอรี่7ตัวลดออกมา6ตัวยังไม่ถูกเลย
เออไม่แต่มาคุยกับพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถ้าไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้ไงหลาย
ไม่ได้
อืม
คนอยากรู้แต่ก่อนเจอต้องแบบขอฟังเพลงหน่อย
อ่
เออใช
ร้องเพลงหน่อย
า
่
เดี๋ยวนี้คนเจอหน้าเขาคุยพี่ว่า
พี่ประสิทธิ์ขอหน่อย
ขอหน่อย
ขอหน่อย 2 ตัว
ขอเลข
ขอเลขไม่ได้ขอให้
3 ตัว
เออ
ร้องเพลงเรา
นี่แข่งนะมีคู่แข่งอันนั้นแม่น้ำหนึ่งอัน
เออ
เออ
นี้พ่อน้ำมนต์
เออ
เออ
วันนี้เวลาหมดไง
เอาทำไมหมดเร็วจัง
ฮะ
โอ้ยวันนี้เวลาหมดแต่เดี๋ยวยังมีสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยต่อเลยว่าเอ๊ะมันอะไรแล้วนี่มันจะงวดจะถึงนี้มันยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาพูดคุยแต่ว่าวันนี้นะคะมาคุยพี่มนต์สิทธิ์นะผลิตภัณฑ์ชูโอบำรุงหน้าเลยค่ะนี่ขออนุญาตมอบให้จริงๆหน้าก็แต่งตึงอยู่แล้วนะ
เลยอ่ะ น่าจะได้เต่งตึงเนาะขอบคุณมากขอบคุณมาก น่าจะได้เต่งตึง
ใช
โอ้
่
แซ่บหลาย
มะม่วงไทยทิพย์นะครับมอบให้กับพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยนะฮะไปทานระหว่างที่รอขึ้นคอนเสิร์ต
ใช
นะฮะ
่
หย่ำม้วนมวนปากม้วนมวนแขว
สิบอกเลยนะว่ารสพริกเกลือยูสุเนี่ยนะมันช่วยทำให้
นั่น
ฮะ
สิชุ่มคอ
กรอบหลาย
ใช่
ขอบคุณนะค
แมน
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ะ
บ
นั
บี่
นะคะอ้าวใครเป็นแฟนของพี่มนต์สิทธิ์พลาดไม่ได้นี่ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องสำคัญเลยเนี่ย
อ่า
นี่
ดูสิ
ผมเอาแป้งมาแล้วนะพี่
เออ
ไปหาขี่ขั้นคากมาให้ข่อยโรยเด้อ
เฮ้ยป้าสั้น
แต่เวลามันหมดมันเวลามันหมดก่อนพี่
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเวลาหมดค่ะเดี๋ยวนั่ง
อ่ะคันว่าเรื่องเลขนี่พี่อยากไปทันทีเลยนะอย่าพูดเรื่องเลขสิ
เดี๋ยว สิขอบคุณหลายๆผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะคะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กาฟ
เวลาสิหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เลยนะคะเรายังอยู่กันกับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะในสัปดาห์นี้ขอบคุณพี่มนต์สิทธิ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณผู้ชมสำหรับการติดตามชมและวันอาทิตย์กลับมาพบกันนะคะบ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี
บ
HD 34 กับรายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้านไหลนี่อย่าให้ใคร
ให้ใครมาเกาะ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 
มา ก่อ น
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัส
ะ
ับ
ดีครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ตาม ใช
ฮะ
่ สีน้ำดูสีสิ
แค่มอง
ฮะ
โอ้โห
นะแค่มองก็อร่อย
คือข้างในเนี่ยตอนนี้น้ำลายไหลแบบอยู่ข้างใน
ใช่
<laughs> ไม่ได้นะ
มันไม่ใช่แค่ไหลครับน้องทิพย์น้ำลายแตกแล้วครับภาษาอีสานน้ำลายแตกครับส่วนมากเนี่ยแฟนเพลงเขาตะโกนเลยไหม
พี่มนต์สิทธิ์เลขออกขนาดเลขออกตัวไหนบอก
ฮะ บอกเขาถูกก็ดีไป
ดีไป
บอกผิดเนี่ยเขากลับมาด่าบ้างไหม
ด่าทั่วประเทศค่ะ
<laughs> เขาด่ายังไงพี่
ร้องเพลงอย่างเก่าและดีที่สุดแล้วร้องเพลงอย่างเก่าและดีที่สุดแล้ว
ผมแนะนำเลยเลิกเป็นเถอะนักร้องอ่ะ
เออ
ตั้งสำนักหมอดูมนต์สิทธิ์ให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยถ้าจะแม่นขนาดเนี้ย
โอ้
Amarin Tiwi.